โอเคก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการปา smoke ด่าน Nuke นะครับ เพื่อ rush บุกเข้า B จากด้านนอกนะครับ เริ่มต้นก็ มายืนตรงนี้ครับ ชิดมุม เล็งตรงนี้ ตรงกลางเสานะครับ ด้านบนสุด กดปาระเบิดค้าง กระโดดปาครับ ต่อมาก็มาหลังรถ ชิดเส้นนี้ แล้วก็เล็งตรงกลางนะครับ ระหว่างหน้าต่าง2อันนี้ กดปาระเบิดค้าง กระโดดปาครับ ต่อมาก็มาบริเวณนี้ครับ ชิดกำแพง เล็งที่จุดนี้ ตรงนี้นะครับ กดปาระเบิดค้าง แล้วก็กระโดดปาครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับ เมื่อปาพร้อมกัน